สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรอีกครั้งนะครับ เราก็อยู่ในหัวข้อนะครับ ความหมายและเนื้อหาที่แท้จริงของการอธิษฐาน เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดไปแล้วนะครับเกร็ดความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการอธิษฐาน การอธิษฐานก็คือการพูดคุยกับพระเจ้านะ เวลาการอธิษฐานเนี่ยเหมือนกับลูกคุยกับคุณพ่อนะครับ มีบางคนถามผมอย่างนี้ครับบอกว่าอาจารย์ เวลาไปคริสตจักรเนี่ยโอ้โหเห็นอาจารย์บางคนเนี่ยอธิษฐานคำพูดสวยหรูมากเลย ดังนั้นเวลาเราอธิษฐานเนี่ยต้องคุยด้วยคำพูดสวยหรูหรือเปล่าครับ ไม่จำเป็นครับ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าต้องการจิตใจจริงของเรามากกว่าคำพูดครับ ดังนั้นเวลาพูดกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้านะครับ เราก็พูดจากจริงใจ ใช้คำที่ทำไมครับ เหมือนกับลูกคุยกับคุณพ่อ เวลาลูกคุยกับพ่อคงไม่คุยด้วยคำแบบหยาบใช่ไหมครับ ก็คุยแบบภาษาพ่อลูก พระเจ้าพอใจ เช่นนั้นพอแล้วครับ นั้น วิธีการสนทนากับพระเจ้าเนี่ย ภาษาที่ใช้ก็ใช้ภาษาที่พ่อกับลูกก็ได้ คริสเตียนบางคนก็บอกว่าคุณพ่อครับลูกอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาของเรานะครับ ตอนนี้ก็มีคนถามผมเพียงบอกว่าอาจารย์ เวลาอธิษฐานเนี่ยหลายคนบอกว่าต้องขอในนามพระเยซูขอในนามพระเยซูคริสต์ใช่ไหมทุกครั้งถ้าไม่ขอในนามพระเยซูคริสต์เนี่ยพระเจ้าจะไม่ฟังใช่ไหมโอ้โห ก่อนที่ผมจะตอบคำถามนี้นะครับ ผมต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เข้าใจก่อนว่า การอธิษฐานขอในนามพระเยซูเนี่ยในนามพระเยซูไม่ใช่คาถานะครับ ไม่ใช่พูดทุกครั้งปั๊บแล้วทำไมครับแหมพระเจ้าต้องฟังพระเจ้าต้องฟังนะ แต่ มันไม่ใช่คาถานะครับ แต่ทุกครั้งเวลาอธิษฐาน คนที่อธิษฐานต้องสำนึกอยู่เสมอเลยครับว่าเราสามารถที่พูดคุยกับพระเจ้าได้ โดยผ่านทางพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ผ่านทางพระนามของพระเยซูคริสต์แต่ไม่ใช่ต้องพูดคำนั้นเสมอไป พระเจ้าถึงจะฟังนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับ ผมพูด ครั้งที่แล้วบอกแล้วว่าชีวิตแห่งการอธิษฐานก็คือการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าทั้งวันตลอดวัน เราสามารถพูดคุยกับพระเจ้าได้นะครับ แต่ทุกครั้งที่พูดต้องสำนึกอยู่ในเสมอในจิตใจว่า เราสามารถพูดคุยกับพระเจ้าได้ โดยผ่านทางพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ผ่านทางนามของพระเยซูคริสต์แต่ไม่จำเป็นต้องทุกครั้งต้องจบลงด้วย ในนามพระเจ้าเอเมนในนามพระเจ้าเอเมน ทุกครั้งไม่จำเป็นนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งนั้นเนี่ยถ้าคุณพูดจากไม่ใจจริง ถึงแม้คุณจะพูดพระเจ้าก็ไม่ฟัง เพราะไม่ใช่ตัวคาถาเข้าใจความหมายไหมครับ ต้องพูดด้วยใจจริง คุณสามารถเดินคุยกับพระเจ้าได้ บางทีนะครับ ผมรู้สึก เดินไปรู้สึกเหนื่อยเวียนหัวบอกพระองค์เจ้าข้าช่วยข้าพงด้วย เวียนหัว หรือว่าข้าพงอ่อนกำลังช่วยข้าพงด้วย ผมไม่พูดในนามพระเยซูเลยครับ แต่ผมก็สำนึกเสมอว่า ผมสามารถที่จะพูดคุยกับพระบิดาได้ โดยพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์โดยนามของพระเยซูคริสต์ดังนั้นพี่น้องครับ เวลาอธิษฐานต้องสำนึกในจิตใจเสมอว่าเราสามารถพูดคุยกับพระเจ้าได้ หรือพระบิดาได้ เพราะว่าพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์เพราะว่านามขององค์พระเยซูคริสต์แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่ออกนามนี้ พระเจ้าถึงจะฟังไม่ใช่บอกดูที่ใจจริงของเรานะครับบางคนก็ถามผมงี้บอกว่าอาจารย์ เวลาอธิษฐานเนี่ย เราควรจะ อธิษฐานที่ไหน ในห้องลับหรือตามที่พระคัมภีร์พูดไหมหรือที่อื่นไหนที่ไหนไหนอย่างเงี้ยโอ้ยคำตอบง่ายมากครับท่านผู้ชมครับ ผมบอกแล้วว่าการอธิษฐานเนี่ยเหมือนกับลูกคุยกับคุณพ่อเราสามารถทำไมครับคุยกับพ่อได้ทุกที่นะคุณคุยกับพ่อที่ทำงานก็ได้คุณคุยกับพ่อในรถก็ได้คุณคุยกับพ่อในเตียงนอนก็ได้จริงไหมครับ ที่ไหนก็ได้ครับที่ไหนก็ได้สถานที่ที่ไหนได้หมดเลยครับแต่ขอนิดหนึ่งครับ ที่เดียวผมว่าไม่น่าคุยนะครับถึงแม้จะได้แต่ก็อยากคุยนะครับก็คือห้องส้วมนะครับอย่าดีกว่านะครับบางคนแหมโอ้เราก็ยิงกระสุนเดียวได้นกสองตัวเลยก็ห้องส้วมด้วยแล้วก็อธิษฐานด้วยอย่างนี้ไม่คงเหมาะสมเท่าไหร่นะครับแต่ผมพูดตรงนี้หมายถึงว่าเราสามารถคุยกับพระเจ้า ได้ในที่ทำไมครับทุกที่เลยนะครับก็ให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับส่วนท่าทางในการอธิษฐานล่ะโอ้โหบางคนนะครับผมเคยเห็นเขาอธิษฐานไม่รู้เขาไปเรียนจากวัดเส้าหลินมาหรือเปล่าสำนักไหนมาก็ไม่รู้ครับคุกเข่าตี คุกเข่าแล้วก็ตีพื้นป้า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 ทำให้ตัวเองเจ็บนะครับ ผมว่าอย่างนี้ไม่ใช่อธิษฐานนะครับอย่างนี้มันเหมือนอะไรนะครับถ้าผมคุยกับพ่อพ่อว่าสงสัยพ่อผมเตะซ้ำเลยนะครับเนี่ยไม่ถูกนะครับการอธิษฐานอย่างนี้ไม่ถูกเลยครับการอธิษฐานต้องทำไมครับ มีท่าทางท่าทีที่เหมาะสมบางคนก็ถามว่าอาจารย์ถ้างั้นท่าทางอธิษฐานควรจะเป็นยังไงบางคนพูดถึงขนาดไหนรู้ไหมครับคนไหนไม่คุกเข่าอธิษฐานบาป ตายแล้วไม่คุกเข่าอธิษฐานบาปอย่างนี้คุณนิกวูชิกที่ขาด้วนทำยังไงครับแกบาปตั้งแต่กำเนิดเลยนั่นน่ะไม่ใช่ครับ เราสามารถใช้ท่าทางท่าทียังไงในการอธิษฐานก็ได้เหมือนคุยกับคุณพ่อนะครับยืนคุยก็ได้ นั่งคุยก็ได้ หนุนตักพ่อคุยก็ได้นอนเตียงคุยก็ได้จริงไหมครับเราสามารถคุยกับพ่อได้ทุกท่าทุกทางทุกสถานที่แต่ขอเว้นไว้ท่าหนึ่งนะครับท่านี้นะครับอย่าคุยกับคุณพ่อเช่นเอาขานะครับขึ้นไปเหยียบบนเก้าอี้แล้วบอกไงมาพ่อมาคุยกันหน่อยอย่างนี้คงไม่เหมาะสมนะครับก็ให้มันทำไมครับมีท่าทางท่าทีที่เหมาะสมอันนี้นะสำคัญมากๆต่อมาก็มาถึงคำถามหนึ่งที่เขาถามผมบ่อยครับเกี่ยวกับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการอธิษฐานก็คือทำไมครับอาจารย์ครับ เวลาอธิษฐานเนี่ย ต้องใช้สมองไหมสติสัมปชัญญะไหมเพราะอาจารย์บางคนบอกว่าเราไม่ต้องเราอ้าปากเดี๋ยวพระเจ้านำอธิษฐานเอง ไม่ใช่นะครับถ้าเราดูไปในพระธรรม1โครินธ์นะครับบทที่14นะครับเปาโลบอกชัดเจนว่าพระเจ้าประทานสติสัมปชัญญะให้กับเราเวลาเราพูดอะไรต้องมีเหตุและมีผล ต้องรู้จักใช้ความคิดในการพูดนะครับไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับเรื่องของพระเจ้าเป็นความจริงครับต้องมีสติสัมปชัญญะในการทำไมครับในการอธิษฐานบางคนว่าไงครับ แม่อธิษฐานจะต้องทำไม พูดเสียงดัง ตะโกนอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ถูกนะครับขอโทษนะครับ ผมเคยไปเทศนาให้กับกลุ่มพี่น้องคริสเตียนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็น คนที่ ขอโทษนะครับหูพิการนะครับหูหนวกเป็นใบ้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งในสองคนที่พูดได้นะครับส่วนสมาชิก30กว่าคนเนี่ยเป็นคนใบ้หมดเลยครับคนใบ้แล้วก็มีคนล่ามที่แปลภาษามือเนี่ยเขาก็พูดได้แต่เขาเป็นล่ามให้ผมนะครับแล้วก็ร้องเพลง ผมรู้สึกประทับใจมากเลยครับเพราะเวลานั้นผมเข้าไปในกลุ่มนี้ และเทศนาแบ่งปันเวลาเทศเขามีคนภาษามือแปลด้วยนะครับ ผมประทับใจตรงไหนครับ พวกพี่น้องที่เป็นคนพิการทางหูนะครับที่เป็นใบ้เนี่ย พวกพี่น้องเหล่านี้สรรเสริญพระเจ้าด้วยภาษามือ เป็นการสรรเสริญที่เงียบมากครับเงียบมากเลยเขาทำภาษามือเงียบมากเลยแล้วผมเทศนาก็มีแต่เสียงผมแล้วก็มีภาษามือนะครับสุดท้ายการประชุมนั้นก็มีแต่เสียงผมนะครับแต่พระเจ้าได้รับเกียรติครับเห็นไหม เขาไม่ต้องทำไมต้องเสียงดังเลยแต่ด้วยใจจริงครับสำคัญที่สุดตอนนี้มาถึงคำถามนะครับอาจารย์ และอุปสรรคของการอธิษฐานคืออะไร ถ้าพี่น้องดูในพระคัมภีร์นะครับอุปสรรคของการอธิษฐานที่พระเจ้าไม่ฟังเนี่ย มีอยู่สองอย่างครับหนึ่ง ก็คือความผิดบาป ในพระธรรมอิสยาห์นะครับได้บันทึกชัดเจนบอกว่า หูของพระเจ้าไม่ได้ตึงนะครับพระหัตถ์ของพระองค์ไม่ได้สั้นพระองค์สามารถที่จะตอบคำอธิษฐานฟังคำอธิษฐานเราได้ แต่การที่พระองค์ทำไมครับ ไม่สามารถฟังคำอธิษฐานเราได้เพราะว่า เราซ่อนความผิดบาปไว้ดังนั้นอุปสรรคใหญ่เลยครับ ของพวกเราที่พระเจ้าจะไม่สามารถฟังได้ก็คือการซ่อนความผิดบาปไว้ เก็บความผิดบาปไว้ยังจมอยู่ในความผิดบาปนั้นเพราะฉะนั้นครับพี่น้องคริสเตียนที่รักเคารพ เราจะต้องทำไมครับอธิษฐานสารภาพความผิดบาปผมเคยพูดไปใน Season3 แล้วนะครับ การอธิษฐานเพื่อสารภาพบาป ให้พ้นจากบึงไฟนรกครั้งเดียวเป็นพอ แต่การสารภาพบาปเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตทุกวันเติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์ต้องอธิษฐานสารภาพบาปทุกวันเพราะชีวิตเราถูกสร้างใหม่ขึ้นทุกวันครับดังนั้นเนี่ย เราทุกวันนี้ก่อนจะเข้าเฝ้า หรืออธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าชำระเราครับให้บริสุทธิ์ พออธิษฐานเสร็จไม่ใช่ทำไมครับอธิษฐานเสร็จแล้วไปทำต่อนะครับความหมายของการอธิษฐานแท้จริงก็คืออธิษฐานเสร็จ เรามีท่าทีที่บอกว่าเราอธิษฐานจริงนะเราทิ้งความผิดบาปนั้นจริงๆนั้นขอพระเจ้าเมตตานะครับอุปสรรคอย่างที่หนึ่งที่ทำให้พระเจ้าไม่สามารถทำไมครับ ฟังคำอธิษฐานของเราได้ก็คือความผิดบาปนะครับอย่างที่สองครับซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่เลยก็คือ ไม่รู้จักเนื้อหาที่แท้จริงของการอธิษฐานนี่ครับทำไมผมต้องพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความหมายและเนื้อหาที่แท้จริงของการอธิษฐานเพื่อจะนำพี่น้องสู่จุดนี้แหละครับ ในครั้งต่อไปผมจะให้พี่น้องเห็นนะครับว่าถ้าพี่น้องเนี่ยอธิษฐานผิดนะพระเจ้าไม่ฟังครับพระเจ้าไม่ฟัง จะต้องอธิษฐานถูกต้องต้องมีเนื้อหาที่ถูกต้องแล้วเนื้อหาที่ถูกต้องในการอธิษฐานคืออะไร เราจะมาศึกษาเรื่องนี้นะครับผ่านคำอธิษฐานที่พระเยซูทรงสอนเหล่าสาวกของพระองค์ครั้งหน้านะครับอย่าลืมพลาดชมนะครับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ